รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวาริชภูมิ นำโดยนางจิรนันท์เสนเผือก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวาริชภูมิพร้อมบุคลากร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ 2561 ด้วยความยินดียิ่ง กศน.อำเภอวาริชภูมิ ตั้งอยู่โรงเรียนบ้านนาบ่อ หมู่ 6 ตำบลปาโหล อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นสถานศึกษาในระบบมาก่อน มีเนื้อที่ประมาณ 11 ไร่ 80 ตารางวา ประกอบด้วยตึก 2 ชั้น 1 หลัง และตึกชั้นเดียว 1 หลัง ซึ่งรอบๆ มีสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมัน ซึ่งบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ และการจัดการเรียนรู้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่อีกด้วยกศน.อำเภอวาริชภูมิ มีการบริหารงานทั้งหมด 8 แห่ง ซึ่งประกอบด้วย 1. ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภอวาริชภูมิ ซึ่งเป็นห้องสมุดที่สร้างถวายให้กับสมเด็จพระเทพรัตนรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อบริการประชาชนให้มีนิสัยรักการอ่าน ตั้งอยู่บ้านธาตุมีเนื้อที่ประมาณ 300 ตารางวา 2. ห้องสมุดประชาชนอำเภอวาริชภูมิ เป็นห้องสมุดประชาชนที่อยู่ในตัวอำเภอ ตั้งอยู่ในศูนย์ราชการ เพื่อให้บริการด้านการอ่านและกิจกรรมต่างๆ ที่กศน.จัดตั้งขึ้น 3. กศน.อำเภอวาริชภูมิ ตั้งอยู่โรงเรียนบ้านนาบ่อ ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ในระดับอำเภอ เพื่อบริหารจัดการในด้านต่างๆ เช่น การประชุม อบรม
เลี้ยงไปเลยนี่
การเข้าค่าย และอื่นๆอีกมากมาย ในการทำกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ 4. มีการบริหารระดับตำบลคือ มีสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องในระดับตำบล 5 แห่ง อาทิเช่น กศน.ตำบลคำบ่อ กศน.ตำบลหนองลาด กศน.ตำบลค้อเขียว กศน.ตำบลวาริชภูมิ และกศน.ตำบลปาโหล เพื่อเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พบกลุ่ม และกิจกรรมอื่นๆ ในการบริหารงานในระดับตำบลที่สถานศึกษากำหนด